วันนี้ผมแวะมา บี เอ็ม ดับเบิลยู Performance Motor สาขาราชพฤกษ์กันครับ สาเหตุที่แวะมาเนี่ยก็เพราะสิ่งนี้ครับ ตอนนี้เนี่ย Performance Motor เขาจัดแข่ง sim สำหรับลูกค้า บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Mini ของรางวัลเนี่ยรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาท ถ้าสนใจก็ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมในลิงก์ใต้คลิปได้เลย จริง ๆ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้กะจะมาทำอะไรมากครับ แค่แวะมาป่วนเดินเล่นเฉยๆ ซึ่งร้านที่มาร่วมงานกับ Performance Motor ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ GGK เจ้าเก่าที่เราคุ้นเคยกันดี วันที่ผมถ่ายเนี่ย สิบเจ็ด มิถุนาครับ แต่เริ่มแข่ง สิบเก้า ครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังจัด setup ชุด simulator ไว้ล่วงหน้ากันอยู่ ระหว่างนั้นเนี่ยก็เดินเล่นชมรถไปพลางๆกันก่อนเนาะ โชว์รูมเขาใหญ่มากนะ แต่บรรยากาศเนี่ยดู cozy cozy อบอุ่นดีครับ มีทั้งโซนเครื่องดื่ม นั่งเล่น โซนเด็กก็มี ห้องประชุมก็มีให้บริการ ไม่ค่อยเหมือนโชว์รูมขายรถเท่าไหร่ ออกแนวจะเหมือน co-working space ที่มีรถจอดข้างๆมากกว่า และรถที่ผมสนใจที่สุดเนี่ยก็ต้องคันนี้เลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม Competition Touring ราคาประมาณ สิบ ล้านนิดๆ ผมก็ได้แต่มองตาปริบๆครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบรถสปอร์ตทรงนี้มากนะ มันแบบจะไปเที่ยวก็ได้ขนของได้เยอะ หรือจะไปสนามเนี่ยก็ขับได้สนุกครับ กลับมาที่กิจกรรม Race Day กันดีกว่า ก็รถที่ใช้ขับเนี่ยก็จะคันนี้เลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม หก จี ที สาม นะ กับสนาม Red Bull Ring ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรถหรือสนามหลังจากนี้หรือเปล่านะ ยังไงลองเช็คกันดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปซ้อมกันที่บ้านกันมาก่อนเลย ในวันนั้นเนี่ยผมต่อเวลาไว้ที่หนึ่งนาทีสามสิบสอง ครับ ซึ่งผมยังพลาดหลายๆจุดอยู่นะ ผมว่าเพื่อนๆซ้อมกันไปเนี่ยนาที ยี่สิบ ต้องมีแน่ๆ แล้วก็ไปเตรียมรับของรางวัลกันได้เลยครับ งานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะ ต้องรีบไปแล้วเอาแต่จริงวันนี้เนี่ยผมกลับมาป้ายยาชุด sim ให้กับคุณพอ เอ็ม ดี ของ Performance Motor ครับ แต่กลายว่าผมโดนคุณพอเนี่ยป้ายยากลับเป็นรถยนต์เลยครับ คือผมเนี่ยชอบ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ มากครับ ตอนแรกเขาไม่มีให้ลอง Test Drive แต่พอคุณพอรู้ว่าผมอยากจะลองเนี่ยก็ไปหามาให้จนได้ แล้วมันก็ขับสนุกมากๆครับ เรียบร้อยกลับบ้านไปนอนไม่หลับเลยทีนี้
ไปขับรถในฝัน
จริงครับดูนะกดคันเร่งเครื่องคันเร่งนะ
เออ
โอ้ดูเสียงดูเสียง
และนอกจาก เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยผมก็ได้ test Mini เจ ซี ดับเบิลยู ที่เป็นรถไฟฟ้าอีก สอง คัน ทั้งแบบ สาม ประตูและ ห้า ประตู บอกเลยว่าแรงมาก ๆ ครับ กดทีล้อฟรีแอบตกใจเหมือนกันนะ แล้วก็นั่นแหละครับหมดแล้วกันหนึ่งวันที่ Performance Motor สาขาราชพฤกษ์อย่าลืมแวะมาร่วมกิจกรรม Race Day กันนะครับ